สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง สอง นาทีทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ Free Swap ด้วย ถ้าใครสนใจ Line ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ระเบิดโรงพยาบาลในกาซาตายหลายร้อยคน อิสราเอลฮามาสโทษกันวุ่น ชาวปาเลสไตน์ประมาณ ห้าร้อย คนนะครับเสียชีวิตในเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในฉนวนกาซาเมื่อวันอังคาร ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของปาเลสไตน์กล่าวว่า มีสาเหตุมาจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล แต่กองทัพอิสราเอลตำหนิว่ากลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ยิงจรวดพลาดเอง เหตุระเบิดดังกล่าวถือว่าเป็นเหตุนองเลือดที่สุดในฉนวนกาซานับตั้งแต่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิดอย่างไม่ลดละต่อดินแดนที่มีประชากรหนาแน่นแห่งนี้ เพื่อตอบโต้การโจมตีข้ามพรมแดนของกลุ่มฮามาสที่มีผู้เสียชีวิตในชุมชนทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนการเยือนอิสราเอลของประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อแสดงการสนับสนุนการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสกองกำลังติดอาวุธที่ปกครองฉนวนกาซาและก็เพื่อรับฟังว่าอิสราเอลนั้นมีแผนที่จะลดการบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนอย่างไร ทางด้านของไมอัคไคล่านะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลกาซาซึ่งบริหารโดยกลุ่มฮามาสกล่าวหาว่าอิสราเอลนั้นสังหารหมู่หัวหน้าฝ่ายป้องกันพลเรือนในฉนวนกาซาระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามร้อย ราย และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขระบุว่ามีผู้เสียชีวิตสูงถึง ห้าร้อย รายเลยทีเดียว ก่อนเหตุการณ์ระเบิดในโรงพยาบาลเมื่อวันอังคารนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซากล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สามพัน คนในการโจมตีทิ้งระเบิดนาน สิบเอ็ด วันของอิสราเอลที่เริ่มต้นหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสออกอาละวาดในเมืองต่างๆของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนส่วนใหญ่เป็นพลเรือนครับ อย่างไรก็ตามนะครับกองทัพอิสราเอลก็ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีในเมืองกาซาโดยบอกว่าโรงพยาบาลนั้นได้รับผลกระทบจากการยิงจรวดที่ผิดพลาดโดยกลุ่มทหารยิฮัดปาเลสไตน์ในวงล้อม การวิเคราะห์ระบบปฏิบัติการของ ไอ ดี เอฟ ก็คือทางฝั่งของอิสราเอลนะครับบ่งชี้ว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายยิงจรวดในฉนวนกาซาเคลื่อนผ่านบริเวณใกล้เคียงกับโรงพยาบาลอัลอาลีในฉนวนกาซาตอนที่ถูกโจมตีโฆษกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้กล่าวไว้ครับ ทางด้านของนายดาอุดเชฮับโฆษกของกลุ่มยิฮัดกล่าวกับรอยเตอร์ว่านี่เป็นการโกหกและก็เป็นการหลอกลวงนะมันไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิงคนกลุ่มนี้เนี่ยพยายามปกปิดอาชญากรรมและการสังหารหมู่อันน่าสยดสยองของพวกเขาที่ก่อขึ้นต่อพลเรือน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะทุกคนนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับและแน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าไม่มีใครยอมรับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์มันดีขึ้นนะมีหนำซ้ำยังกลับเลวร้ายลงกว่าเดิมครับเพราะว่ากลุ่มชาติมุสลิมเนี่ยนะครับกำลังโกรธแค้นทางฝั่งของอิสราเอลเป็นฟืนเป็นไฟเลยเพราะว่าไปกล่าวหาเขา จับตาดูกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับขอบพระคุณครับ